สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ครับสำหรับเมื่อวานนี้นะฮะตัวเลขทางเศรษฐกิจสำคัญสำคัญนะครับที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คือการประกาศตัวเลขของทางสหรัฐนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตัวเลขภาคตลาดแรงงานอย่าง Initial Jobless Claim นะครับออกมาอยู่ที่ 242K นะครับซึ่งมากกว่าคาดการณ์แล้วก็มากกว่าครั้งก่อนด้วยนะครับรวมถึงตัวเลข PPI หรือว่าดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยซึ่งออกมาต่ำกว่าคาดการณ์แล้วก็ต่ำกว่าครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ลบ 0.2% นะครับก็ถือว่าเงินเฟ้อในด้านดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือตัวเลขภาคตลาดแรงงานสหรัฐออกมาในทิศทางเชิงลบเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อวานนี้ช่วงที่ข่าวออกนะฮะก็เลยกดดันให้ราคาของ US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวร่วงลงค่อนข้างรุนแรงในระยะสั้นๆนะครับแล้วก็ราคาทองคำมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นมานะฮะแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็สามารถกลับมาแข็งค่าได้สำหรับ US ดอลลาร์นะครับแล้วก็ทองคำก็ร่วงลงไปการเทรดช่วงข่าวสั้นๆแล้วกันนะครับทีนี้ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนอะไรครับมันสะท้อนให้เห็นว่าถึงแม้ตัวเลขจะออกมาในทิศทางเชิงลบนะครับแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อลดลงเนี่ยแต่ว่าตลาดเองเนี่ยก็ยังคงยึดมุมมองหลักของตัว FOMC เป็นหลักนะฮะในเรื่องของการส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียง1ครั้งในปีนี้นะครับหลังจากที่ท่าทีล่าสุดของคุณโพเวลแล้วก็ คณะกรรมการ FOMC ในการประกาศอัตราดอกเบี้ยเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ส่งผลออกมานะครับแสดงออกมาถึงการปรับลดดอกเบี้ยในจำนวนครั้งที่ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้น่าจะคงไว้ก่อนเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไม่ปรับลดลงตามเป้าหมายที่วางไว้ที่ 2% นั่นเองนะครับทีนี้ตัวเลขสำคัญวันนี้นะครับที่เราพลาดไม่ได้ก็คือจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของทางญี่ปุ่นนะช่วงเวลานี้เลยนะครับก็คาดการณ์เอาไว้ว่าBOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.10% นั่นเองนะครับก็เป็นเท่าเดิมนะแล้วก็อาจจะทำให้สกุลเงินเยนเนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงได้ในระยะสั้นๆหลังจากที่อ่อนค่าลงไปอยู่แล้วนะครับส่วนตัวเลขอื่นๆนะครับวันนี้ไม่ได้มีตัวเลขอะไรแต่ว่าจะมีรายงานนโยบายการเงินของเฟดนะครับตรงนี้ในช่วง 4 ทุ่มเนี่ย อาจจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดการเทรดได้นะครับแล้วก็ยิ่งเป็นช่วงคืนวันศุกร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็วางแผนเทรดกันให้ดีรีบเคลียร์ position นะครับจะเห็นว่าUSDJPY นะครับสกุลเงินเยนเนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่ราคาเนี่ยจะ break high ได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเบรกตรงนี้แบบเต็มแท่งนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ high เดิมได้นะครับสำหรับ UJ ที่บริเวณ 157.700 นั่นเองโดยประมาณส่วนราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำเนี่ยภาพรวมเนี่ยยังคงเป็นขาลงที่ได้เปรียบอยู่นะครับสำหรับมุมมองของผมนะถ้าเกิดว่าเช้าวันนี้นะครับสามารถ หลุดแนวรับตรงนี้นะครับไปได้เนี่ยบริเวณราคาประมาณ 2302.80 นะครับ มีโอกาสที่จะวิ่งคล้ายๆกับลักษณะ bearish flag นะครับ แล้วก็ลงไปทดสอบ 2291.79 ตรงนี้จะเป็นแนวรับสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการขยับปรับขึ้นมาได้เนี่ย มีโอกาสที่จะมีแรงขายเพิ่มขึ้นมานะครับ ทดสอบบริเวณ 2310 หรือ 2317 โดยประมาณนะครับ ก่อนที่มีแนวโน้มจะปรับตัวลงต่อนะครับ โดยการปรับตัวลงต่อเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามองในระยะยาวนะครับ วางแผนเทรดไปได้เลยนะครับ มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบนะครับ แนวรับสำคัญบริเวณ 2,250 นะครับ บริเวณนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นั่นเอง ยังไงก็อาจจะยังไม่ใช่ในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูแนวโน้มอีกทีในช่วงสัปดาห์ถัดๆไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่วันนี้คาดว่าจะเป็นกรอบ sideway นะครับ ถ้าเกิดว่าลงมาแนวรับเรา buy ขึ้นไปนะครับ เราพยายามรีบเข้ารีบออก หรือว่าถ้าขึ้นไปแนวต้านเรา sell ลงมานะครับ แล้วก็เคลียร์ position ให้จบภายในวันนี้จะได้เปรียบกว่านะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้วันศุกร์แล้ว อย่าลืมวางแผนเทรดกันให้ดี ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ